สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมก็จะนำเสนอพระคำข้าวนะครับของท่านฤาษีลิงดำนะฮะวัดท่าทสงเป็นรุ่นสองนะครับพระคำข้าวนะครับเขาบอกว่า เป็นพระที่นะฮะท่านหลวงพอ่อฤาษีริงดาเนี่ยได้จัดทำขึ้นนะฮะซึ่งรุ่นแรกเนี่ยทำมาประมาณสักแสนองค์นะฮะก็หมดภายในไม่กี่วันนะครับท่านก็เลยทำมาเป็นทำรุ่นสองออกมาอันนี้ให้ดูแค่ ในเรื่องของพิมพ์ทรงเฉยนะครับท่านผมว่าตอนนี้ในเท้องตลาดก็น่าจะมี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 มจำหน่ายมีให้เช่าบูชานะครับราคาก็ยังไม่ได้สูงมากมายแต่เขาบอกว่าพุทธคุณนะฮะพระคำข้าวเนี่ยเป็นที่เรื่องลือกันว่ามีพุทธคุณสูงนะครับแต่แต่นะครับ และข่าวว่าก็มีการทำปลอมขึ้นมานะฮะการจัดซื้อหรือการจะเช่าหานะฮะมาบูชาห้อยก็กรุณาตรวจสอบให้ดีๆนะครับกรุณาตรวจสอบให้ดีๆศึกษาก่อนนะฮะว่าพิมพ์ทรงเป็นยังไงเนะะื้อหามวลสารเป็นยังไงนะครับกรรมวิธีนะครับเป็นยังไงก็ อยากให้เพื่อนๆนะครับต้องดูดีๆนะครับเขาบอกว่ามีปลอมขึ้นมาเยอะเลยเนื้อหามวลสารใกล้เคียงแต่ก็จะมีเทคนิคดูนะฮะมีวิธีดูว่าของแท้เป็นยังไงของเรียนแบบเป็นยังไงซึ่งมีใน Y googs u u u e ได้วยหลายช่องนะครับมีคนทำคลิปขึ้นมาหลายหช่องที่ผมเห็นนะครับก็สอนวิธีว่าสอนดูว่า องค์ที่เป็นพระพิมพ์ที่ที่ทํำแท้ๆนะฮะแล้วก็ทําปลอมเนี่ยเขาก็มาเปรียบเทียบกันว่าแท้เป็นยังไงปลอมเป็นยังไงก็อยากให้เพื่อนๆได้ไปศึกษากันใน youtube ช่องที่ที่มีคนทําออกมานะครับก่อนที่จะไปเช่านะฮะซึ่งพระคำข้าวเนี่ยนะครับก็เป็นพระที่ที่ ที่มีพุทธคุณนะฮะที่จากจากที่ฟังหลายๆท่านที่เป็นทั้งพระคารวาทั้งเป็นทั้งเป็นพระเนี่ยนะฮะได้ออกมาพูดกันแล้วก็ได้ออกมามากล่าวขานกันว่ามีประสบการณ์คนนําไปใช้แล้วมีประสบการณ์ซึ่งพระคําข้ารุ่นสองนี่จะเด่นในเรื่องของของโชคลาภนะครับเด่นในเรื่องโชคลาภนะฮะูดาดีๆเ็บอกว่าเป็นเศรษฐีได้ ก็ต้องมีคาถาของคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยท่านนะครับก็ต้องไปศึกษากันดูนะฮะมีมีคาถาเงินล้านมันสวดน,นะฮะก็จะประสบความสำเร็จนะครับต้องศึกษาดีๆนะครับมีมีมีปลอมออกมาเยอะนะฮะนี่คือ พระคำข้าวรุ่น2นะครับตอนนี้ราคาก็น่าจะไม่ยังไม่พันต้นๆนนะครับต้นๆก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ